มาจ้ะมาจ้ะ คลิปที่สองนะจ๊ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็กะปิมาเลย แล้วเราก็ใส่ กะปิลงไปน้ำปลาร้า เทลงไปเลย อืม หอม แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หอมหอมใส่ปลาร้าเยอะๆหอมดี ยำนะคะยำอะไรล่ะเขาเรียกยำอะไรดีอะ เออยำเปรี้ยวๆยำ นี่แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะสองช้อนนะคะอย่าเยอะ ลองเดี๋ยวค่อยชิมดูอ่ะ นี่นะจ๊ะ นี่จ๊ะ แล้วเราก็เตรียม นี่นะจ๊ะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไป พริกป่นของเรานะจ๊ะ ลงไปแล้ว แล้วเราก็จะเตรียม นี่พริก พริก ใส่ลงไป แล้วเราก็เตรียมนี่เราใส่ไว้ใส่ลงไป หัวหอมนะจ๊ะหอมแดงนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะ นางเอกของเราลูกตะลิงปิง ใส่ลงไปนะจ๊ะ นี่ที่ขาดไม่ได้ มาปิงมาปิงมาปาง ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หอมหอม หอมแรง นี่ แล้วเราก็ลองมาชิมดู ค่ะอะไรมั่ง อืม ผ่าเลยจ้ะทีเดียว จบ อร่อยเลย อร่อยเลยค่ะ นี่นะจ๊ะแล้วเราก็จะตักใส่นะจ๊ะ สองสหายแล้วกันตั้งชื่อ ยำสองสหาย ตะลิงปิงกับ มะปิง ก็เป็นยำสองสหาย หน้าตาก็จะประมาณนี้ จ้ะ นี่จ้ะ อร่อยมากเลยจ้ะ สองสหายจ้ะ เราก็ตั้งเองนะจ๊ะ ไปทำกินได้นะจ๊ะไม่ห่วงนะจ๊ะไม่ห่วงสูตรเลย ไปทำเลย ของอร่อยอร่อยแบ่งกันกิน แบ่งกันกิน เสร็จแล้ว ทีนี้เรา กินเลยค่ะ แล้วทีนี้ต่อไปก็คือเราจะกินกันเลยค่ะ โอ้ยเราก็จะกินกันเลยนะคะ ไม่ดูไม่มาดูตอนที่กำลังยำ อร่อยแรงนี่ยำสองสหายของเรา มามากินกันเลย อืม อืม อืมถุงมือยังไม่ได้ห่อเลย อร่อยจ้ะ อร่อยอร่อย มาจ้า มากินกันจ้า อร่อยมากเลยเนี่ย อร่อยเหมือนกันนะ มาทันไหมเธอมาทันไหม เธอจะมาทันไหมเนี่ย ฉันกินหมดแหละ ตอนนี้หน้าตะลิงปิง ตะลิงปิงออกเยอะมาก แล้วก็เอามาดัดแปลงเอา ได้ ได้แดง ได้แดงได้แดง มากินกันจ้า อร่อยอร่อย อืม มาจ้า อร่อยเลยแหละ สอบยำสองสหาย ตะลิงปิงตลาดมันเยอะไง เอามายำ ใส่กับ ลูกมะปิง เหงื่อแตกเหงื่อแตน อืมอืม เดี๋ยวโฆษณาให้เขาหน่อย นี่นี่ ของ ร้านไนท์ไนท์คอฟฟี่ เอ่อสตรอเบอรี่ นมสตรอเบอรี่ นมสดสตรอเบอรี่ อร่อย สามขวดร้อยสั่งมากิน มีเนื้อสตรอเบอรี่ข้างในด้วยนะ ไม่แพงนะ เป็นกรุงเทพหลายบาทอยู่ เฮ้ย อร่อยบอกไม่ถูกอ่ะ อืม จะเปิดประตูให้หน่อยดิ นั่นสิว่าไหมวันนี้มันร้อน อืม ร้อนแล้ว ก็หักปิดประตูนี่เองมันร้อน หมดละ อร่อย ใครอยากกินไปซื้อได้นะ ไปสั่งได้ ร้านไนท์คอฟฟี่ก็ขายอยู่ สามขวดร้อย ฮ่าย อืม มากินกันจ้ะ อร่อย ลูกสะใภ้คนโปรดยังไม่มา ลูกสะใภ้ชอบกิน ยังไม่เห็นมีคนมาเลยเนี่ย มากินนะจ้า อร่อยนี่ ใครอยากกินเดินมาเลยนะ คนบ้านแค่แค่ คนบ้านแค่แค่มากินเลย เดินมาเลย เผ็ด เผ็ดแต่ก็อร่อย อร่อยแรง อืม กินจนน้ำมูกน้ำลายไหลแล้ว อร่อย มากินจ้าเพื่อน เพื่อนเมื่อกี้ด้วยกันมา กินท้องจะแตกแล้ววันนี้ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ตัวจะแตกแล้ว กินตัวจะแตกแล้ว ไปเลยนะ บ๊ายบาย อิ่มมากวันนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกัน